เทวาทุกชั้นฟ้าบันดลบันดาลให้ทุกท่านที่มาในวันนี้มีบริษัทฟลายก้าอาคาเดมีท่านบอสเพชรเป็นผู้นำมา ที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขออัญเชิญครูบาอธิบายทั้งหลายนั้นเชิญมาชุมนุมประชุมกันณสถานลานพิธีแห่งนี้
วันนี้เราอธิษฐานสู่สวรรค์และจักรวาลเนาะสวรรค์และจักรวาลเลย
ศักดิ์สิทธิ์รับรู้
รับรู้
จักรวาลรับรู้
อ่า ก็ในนามไฟก้าอะคาเดมี่นะครับไฟก้าเอ็นดูไพที่เราจะทำขึ้นนะครับวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ วัน จันทร์วันเพ็ญนะครับเดือนสิบสองขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับ ก็วันนี้เป็นวันดีมากๆนะมันเป็นวันสุริยุปราคาด้วยนะครับ ก็ในวันดีๆในครั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ในความดีให้เชื่อมั่นในความดีทุกภพทุกภูมิทุกชาติตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ขอให้พวกเราเนี่ยครับสำเร็จทุกอย่างอายตนะทุกอย่างอายตนะทรัพย์สินทุกอันทรัพย์สินนะครับ
มาเข้ามาจับ
ไม่ว่าจะภพภูมิไหนตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ขอให้นะครับ จงบังเกิดกับพวกเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่างอัศจรรย์อย่างอัศจรรย์อย่างอัศจรรย์ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุไฟ กา อาคาเดมี่อินฟูเอนเซอร์เพลงดัง